สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะมาพบกับห้องเรียนครูหนิวเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสระไอไม้ม้วนสระไอไม้มลายนะคะ ที่ออกเสียงเหมือนกันนะคะ เราจะมีวิธีวิธีใช้นะคะ แตกต่างกันอย่างไรนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาให้ความรู้กับนักเรียนนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวคุณหนูจะให้นักเรียนลองออกเสียง คำคำนี้พร้อมกัน คำนี้ออกเสียงว่า ไอ และคำนี้ออกเสียงว่า ไอ เด็กๆเห็นไหมคะ สองตัวจะออกเสียงเหมือนกันเลยนะคะ สิ่งที่แตกต่างกันคือสระไอไม้ม้วนกับสระไอไม้มลายนะคะ เหมือนกันกับคำว่า ใบ สระไอไม้ม้วน และก็คำว่า ใบ สระไอไม้มลาย และก็ยังมีอีกหนึ่งคำคือคำว่า ใด ที่ผสมด้วยสระไอไม้ม้วน แล้วก็ออกเสียงว่า ใด ที่ประสมด้วยสระไอไม้มะ ลาย นะคะ เด็กๆจะเห็นเลยว่าสองตัวที่คุณหนูนำมาเปรียบเทียบกันเพียงแต่เปลี่ยนสระไอไม้มลายกับสระไอไม้ม้วน เขาจะออกเสียงเหมือนกันนะคะ เป็นคำที่มีความหมาย แต่เป็นความหมายที่แตกต่างกันนะคะ ฉะนั้นจึงจะต้องเรียนรู้แล้วก็จะได้ใช้ให้ถูกต้อง เด็กๆเห็นคำนี้ไหมคะ คือคำว่าใด ดอไอใด ทั้งสองคำเลย ดอไอใด เรามาดูใดตัวแรกนะคะ ใดตัวแรกเป็นคำว่าใด ที่มี สระไอไม้ม้วนประสม คำนะคะ ประโยคนี้จะใช้ คือสิ่งใดอยู่ในตู้ ถ้ามีคำว่าใดเข้าไปจะเกิดเป็นคำถามทันที สิ่งใด อันใด หรือว่า ชอบสิ่งใด เห็นไหมคะ มันจะกลายเป็นคำถามทันที สิ่งใดอยู่ในตู้ เอ๊ะ อะไรล่ะอยู่ในตู้ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกคำหนึ่งคือคำว่าใดที่ออกเสียงใด สระไอไม้มลาย อันนี้จะเป็น บันได คำ อ่า คำที่คุณครูไฮไลท์เป็นสีแดงนะคะ คุณแม่ถูบันได หรือน้องตกบันได หรือบันไดชำรุด อ่า เห็นไหมคะ นี่คือไดที่เป็นบันไดนั่นเองนะคะ ไดสองคำจะออกเสียงเหมือนกัน แต่ความหมายเขาจะทำไมคะนักเรียน ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นคุณครูก็เลยจะมาให้ความรู้นักเรียนนะคะ ในการใช้สระไอไม้ม้วนกับสระไอไม้มลายที่เขาออกเสียงเหมือนกัน เรามาดูในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ จะมีกิจกรรมให้นักเรียนได้ทำนะคะ กิจกรรมนี้นะคะจะเป็นการเลือกคำในวงเล็บนะคะ แล้วก็มาเติมในประโยคให้สมบูรณ์นะคะ แล้วก็มีความหมายที่ถูกต้องนะคะ อย่างเช่นข้อแรกนะคะ ข้อแรกคือคำว่า ใต้ ใต้ทั้งสองคำเลย ออกเสียงใต้เหมือนกันนะคะ ออกเสียงใต้เหมือนกัน แต่จะใช้อย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอ่ะจะใช้อย่างไรคะนักเรียน คำว่าใต้กับใต้เมื่อนำมาใส่ในประโยคข้างล่างนะคะ ข้อที่หนึ่งเนี่ย ทั้งสอง สองช่องที่เขาเว้นว่างไว้ จะต้องเป็นคำว่าใต้กับใต้ แต่ความหมายของประโยคถ้ามันเป็นรวมๆกันแล้วเนี่ย ที่ถูกต้องจะเป็นอย่างไร ดูนะคะ คุณตาจุดใต้เพื่อส่องหาของที่ใต้ต้นไม้ จะเป็นใต้สองอันเลยนะ เด็กๆมาดู นี่ค่ะ คุณนิ้วใส่ให้เรียบร้อยแล้ว คุณตาจุดใต้ จุดใต้นี้ใต้อันแรกที่เป็นไม้มลายเนี่ย จะเป็นใต้ที่เป็นขี้ยางของต้นไม้ เพื่อที่เป็นเชื้อเพลิงในการจุดไฟให้ติดง่ายนะคะ เขาเรียกว่าใต้ขี้ใต้นะคะ ก็คือเป็นยางต้นไม้นะคะ เป็นเชื้อเพลิงนะคะ ที่ทำให้เราจุดไฟก่อไฟเนี่ยติดได้ไว คุณตาจุดใต้เพื่อส่องหาของที่ใต้ต้นไม้ คำว่าใต้ที่เป็นไม้ม้วนคือใต้โต๊ะ ใต้เตียงอะไรที่อยู่ข้างล่างนะคะ ก็คืออ่าคำว่าใต้ที่ผสมด้วยสระไอไม้ม้วนนะคะ ใช้ให้ถูกต้องนะคะ ใต้ไม้มลายใช้ยังไง ใต้ไม้ม้วนจะใช้ยังไงนะคะ เด็กๆมาดูข้อที่สองนะคะ คำว่าใจกับคำว่าใจ ข้อที่สองจึงเป็นประโยคที่ว่า ดวงใจไปซื้อไหมมาหนึ่งใจ เพื่อปักผ้า ใจกับใจเลยนะคะ เอ๊ะ เด็กๆลองทายลองเติมดูซิว่า ใจไม้มลายกับใจไม้ม้วนจะอยู่ช่องแรกหรือช่องที่สองนะคะ เหมือนกับคุณครูหรือไม่ อ่าเหมือนไหมคะ ดวงใจไปซื้อไหมมาหนึ่งใจเพื่อปักผ้า ดวงใจนี่คือชื่อคน จะใช้เป็นดวงใจ หรือว่าเป็นหัวใจนะคะ ก็ได้นะคะ จะใช้ไม้มะละไม้ม้วนนะคะ แต่ถ้าเป็นใจที่เป็นไหมมาหนึ่งใจ ไหมมาหนึ่งใจก็จะเป็นไหมหนึ่งม้วนนะคะนักเรียน เขาเรียกว่าหนึ่งม้วนหรือหนึ่งหนึ่งอ่าหนึ่งหนึ่งอันที่มันมัดมัดรวมกันแล้วก็จะมีอ่ากระดาษครอบไว้นะคะ อันนี้คือหนึ่งม้วนสองม้วน ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นกระดาษทิชชู่ก็จะเรียกว่าเป็นม้วนนะคะ แต่นี่เป็นไหมเป็นเป็นด้ายเป็นเชือกนะคะ ก็เลยต้องใช้ใจไม้มาลัยนะคะ อันต่อไปคือคำว่าใยกับใย ประโยคจะเป็น ใครทิ้งลำไยไปบนใยแมงมุม ถ้าลำไยเด็กๆได้ความรู้จากคลิปก่อนหน้านี้แล้ว ถ้าเป็นลำไยจะต้องเป็นไม้มาลัยเพราะว่าจะต้องเป็นกิ่งเหมือนลำไย อันนี้คือเทคนิควิธีการให้นักเรียนได้จดจำและก็เขียนให้ถูกต้องนะคะ ส่วนใยแมงมุมก็คือสระไอไม้ม้วนแบบนี้นะคะ ใครทิ้งลำไยไปบนใยแมงมุมที่ถูกต้องจะเป็นแบบนี้เด็กๆใช้ให้ถูกต้องนะคะคำต่อไปจะเป็นคำว่าไม่กับไม่สระไอไม้มาลัยเหมือนกันนะคะ ออกเสียงเหมือนกัน แต่รูปคำนี้เห็นไหมคะ จะแปลกไป จะไม่เหมือนกันที่พยัญชนะต้น จะไม่เหมือนกันที่วรรณยุกต์รูปของวรรณยุกต์ แต่ประโยคจะเป็นไม่กับไม่เหมือนกัน เช่น เด็กๆไม่ควรเล่นไม้ขีดไฟเพื่อป้องกันไฟไหม้ไม่เหมือนกันค่ะ จะเป็นไม่อะไร เอามาดูไม่คำแรก ไม่คำแรกที่มีวรรณยุกต์รูปวรรณยุกต์เป็นรูปวรรณยุกต์เอก ไม่คำนี้จะเป็นคำหมายถึง ไม่ที่แปลว่าปฏิเสธ ไม่เอา ไม่รับ ไม่ไป ไม่ให้ คือปฏิเสธค่ะ ส่วนไม่ที่มีวรรณยุกต์โท จะเป็นคำว่าไม่ ไม่มอดเลย ก็คือไม่หมดเลย ไม่เผา เผาไหม้หมดเลยนะคะ ฉะนั้นประโยคก็เลยจะกลายเป็นแบบนี้ เด็กๆไม่ควรเล่นไม้ขีดไฟ เพื่อป้องกันไฟไหม้ค่ะ อันนี้คือการใช้สลายไม้มาลัยที่ถูกต้องนะคะ ส่วนคำสุดท้ายคือคำว่าไหลกับไหล ไหลกับไหล ไหลหอรอไอไหล ไอที่เป็นไม้มาลัย ดูเราจะใช้ยังไง แต่เราจะใช้เราต้องรู้จักความหมายก่อน ไหลไม้มาลัยเนี่ยจะเป็นการไหลของของของเหลว ก็คือของน้ำ ของเลือด ของน้ำหวาน ของอะไรที่เป็นของเหลวก็คือไหลลงสู่ที่ต่ำนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างประโยคที่คุณยกตัวอย่างไปในคลิปที่แล้วคือน้ำตกไหลนะคะ ส่วนไหลอีกอันนึงก็คือไหลไม้ม้วน จะเป็น การ หลงไหลเป็นความรู้สึกของมนุษย์ นะคะจะหลงไหลเกี่ยวกับเรื่องที่ดีหรือเรื่องที่ไม่ดีก็ช่างนะคะประโยคนี้ก็เลยต้องเป็น คนเหลวไหล นะคะมัวหลงไหลกับเรื่องไร้สาระ อ่าจะเป็นประโยคที่ถูกต้องเป็นแบบนี้นะคะการที่เราใช้สระไอที่ข้อออกเสียงเหมือนกันเนี่ยเราจะต้องใช้ ทักษะการจดจำนะคะคำศัพท์แล้วก็รู้จักความหมายนะคะเพื่อที่จะไปใช้คำให้มันถูกต้องนะคะสระไอไม้ม้วนคุณครูได้ให้บท ท่องบทร้อยกรองใช่ไหมคะอ่ะผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอนะคะมีทั้งหมดแค่ยี่สิบคำเท่านั้นที่จะใช้ได้ของสระไอไม้ม้วนนะคะอ่ะมีคำว่าอะไรบ้างคลิปที่แล้วนะคะคุณให้ความรู้ไปแล้วฉะนั้นนะคะเมื่อเราเรียนรู้ทั้งสองสระไอเลยไม่ว่าจะเป็นสระไอไม้มลายสระไอไม้ม้วนนะคะฝึกอ่านฝึกเขียนฝึกผสมคำทำให้นักเรียนชั้นป หนึ่งทับหนึ่ง นักเรียนชั้นป หนึ่งทับสอง นักเรียนชั้นป หนึ่งทับสาม เข้าใจว่าสระไอทั้งสองสระไอรวมถึงสระไอไม้ม้วนเนี่ยเป็นสระ ที่มีเสียงสั้นไม่ว่าจะนำไปผสมกับคำใดคำคำนั้นก็จะออกเสียงสั้นไปด้วยนะคะเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นไม่ว่าพยัญชนะต้นจะมีหนึ่งตัวหรือสองตัว หรือออกเสียงทีหลังพยัญชนะต้นก็ไม่เกี่ยวนะคะจะต้องเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นเท่านั้นนะคะความรู้สระไอทั้งสองสระนี้นะคะคุณครูได้ให้ความรู้ไปแล้วในคลิปก่อนๆนั้นนะคะภาระงานต่างๆนะคะที่นักเรียนจะต้องทำอยู่ในแบบฝึกหัดนักเรียนก็เขียนให้เรียบร้อยนะคะ ภาษาไทยง่ายนิดเดียวนะคะอ่านออกก็ง่ายนิดเดียวเขียนได้ก็ง่ายนิดเดียวขอให้นักเรียนตั้งใจฝึกฝนนะคะแล้วก็ทบทวนความรู้อยู่เป็นประจำแล้วเดี๋ยว คุณครูจะมาเพิ่มเติมนะคะส่งเสริมการอ่านการเขียนให้นักเรียนดูทุกๆวันนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ